อ่ะ ថ្ងៃនេះនាំសៀមមកមើលទេសភាពទីក្រុងភ្នំពេញទៀតហើយបាទនេះច្រើននាទីជាងមុនណាอ่ะวันนี้จะมาอวดอีกแล้ว มาโชว์ไม่ใช่อะไรมาโชว์นะไอ้ที่เอาเอามาให้ดูบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คืออยากให้บางคนที่แบบมันยังแบบอยู่ในกะลาอยู่นะ มันยังไม่รู้เรื่องอะไรจากประเทศกูเลย มันจะได้เห็นนะว่าประเทศกูเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนกันแล้วนะแค่มาอัปเดตให้พวกมึงเฉยๆทุกวันเนี่ยถ้าไม่มีกูคนเดียวเนี่ยมึงรู้ไหมว่าพวกมึงโง่กันได้ขนาดไหนทุกวันเนี่ยที่มึงพูดถึงประเทศกูเนี่ยมึงไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะก็ไม่ได้เจริญไม่ได้เจริญเท่าไทยหรอกนะกูว่าระยะเวลาสามสิบปีเนี่ยทำได้ขนาดเนี้ยถึงกูบอกนะอีกห้าปีสิบปีนะเผลอๆนะพี่ไทยเนี่ยต้องเข้ามาดูงานแล้วนะเออก็ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแหละนะแต่ตอนนี้คือเราก็เห็นอยู่นะประชาชนกัมพูชาทุกคนเขาก็เห็นอยู่นะว่าภายใต้การบริหารของรัฐบาลเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะแต่ละปีแต่ละปีนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างโครงการใหญ่ๆก็เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะจากที่แบบเคยแบบพึ่งพาอย่างประเทศเมืองหรือประเทศเวียดนามตอนนี้ก็กำลังที่จะพยายามที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดโครงการที่หนึ่งก็ทำได้แล้วสนามบินนะก็คือแบบไม่ต้องไปต่อเที่ยวไม่ไม่ต้องไปต่ออะไรที่ไหนนะคือแบบบินตรงมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โครงการที่กำลังที่จะทำก็คือคอมนะก็ไม่ได้มาแบบมาเปรียบเทียบนะว่าประเทศกูเจริญกว่านะกูไม่บังอาจขนาดนั้นខ្លាចសៀមមិនអស់ចិត្តបាទបងប្អូនយកវីដេអូកុំឲ្យមកមើលទៀតណាវីដេអូទីក្រុងភ្នំពេញរបស់យើងអឺនេះก็เป็นภาพวิดีโอนะจากกรุงเอ่อกรุงพนมเปญนะวิดีโอเนี่ยคือจะเอามาโชว์นะอ่ะว่าอวดก็ใช่นะเอามาอวดนั่นแหละคือจะมาบอกว่าประเทศกูทุกวันเนี้ยอันเนี้ยในเมืองพนมเปญนะคือเขาก็พัฒนาได้ประมาณเนี้ยนะจากที่สิบปีที่แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนี่คือแบบเยอะมากนะสามร้อยหกสิบองศาเลยความเปลี่ยนแปลงนี่เยอะมากจริงๆนะจากที่แบบสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยก็ กูไม่เคยนะกูไม่เคยบอกว่าประเทศกูเนี่ยเจริญกว่าประเทศไทยนะที่ทุกวันนี้ที่กูออกมาตอบโต้อะไรกับพวกมึงเนี่ยกูแค่มาบอกพวกมึงว่าประเทศกูนี่เป็นแบบนี้ นะประเทศกูทุกวันเนี้ย ปีปัจจุบันเนี่ยประเทศกูจะประมาณเนี้ยนะเออ บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยคือ จะเป็นแบบเนี้ยกูก็พยายามที่จะนำเสนอ พวกมึงจะได้หายโง่กันสักทีไงพวกมึงจะได้ไปไม่ต้องแบบไปนั่งจินตนาการกันไปว่าประเทศกูเนี่ยเป็นแบบแบบนั้นแบบนี้ เออ จากที่แบบ ถนนไม่ค่อยดี ถนนก็ดีกันหมดนะก็ทำแบบ ระยะเวลาแค่ห้าปีนะคือความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เยอะจริงๆนะแล้วก็ เหมือนที่กูบอกมาละ ห้าถึงสิบปีเนี้ย เพอๆนะ ที่ไทยเนี่ยอาจจะมาขอดู
ไอ้บอยครับกินนมให้เยอะๆนะครับจะได้ฉลาดขึ้นสักบ้างนะครับมาดูเมืองไทยนี่สิก่อนสิครับบอยโอ้โหไอ้บอยบอกว่าบ้านมึงนี่เจริญมากเลยนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเต็มบ้านเต็มเรือนเลยนะครับโอ้โหเขมรเอ้ยมึงดูก่อนนะครับตอนนั้นนะครับบ้านมึงห้าปีสิบปีก่อนนะครับหรือว่า สองสาม ปีก่อนนะครับก็คนเที่ยวเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับมึงต้องมาดูปัจจุบันนี้ว่าบ้านมึงมีนักท่องเที่ยวไหมนะครับบอยโอ้โหบอยครับบ้านมึงมีแบบนี้ไหมครับดูก่อนนะครับทางรถนะครับมากกว่ายี่สิบเลนนะตรงนี้บอยมึงมาดูนี่นะครับแหกตาดูเมืองไทยสักบ้างบอยครับแต่คนไทยเขาไม่อวดให้เขมรโง่ๆดูหรอกนะครับบอยมึงดูนี้ก่อนนะครับ มึงต้องเอาเรื่องเล่าความจริงนะครับตอนนี้นะครับบ้านมึงนะครับ เขาไม่เอากันแล้วอะครับเขมรนะครับบ้านอื่นเขาไม่เอากันแล้วนะครับเขมรบอยโอ้โหแล้วมึงเอาดูโลกปัจจุบันนะครับบอยมึงต้องเอามาอ้างนะครับว่าบ้านมึงตอนนี้ยังมีนักท่องเที่ยวมีกี่ร้อยคนครับที่เขาไปเยือนบ้านมึงอย่างนี้ครับมึงต้องมาดูเมืองไทยก่อนนะครับบอยนี่เลยครับคนไทยนะครับเขาใช้รถเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าด้วยนะครับบอยที่เห็น อ่าอยู่บนหัวเรานั่นน่ะบอยหรือว่ารถไฟฟ้าลอยฟ้าเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยเขามีอย่างนี้ตรงนี้นะครับบอยครับถนนนะครับมากกว่ายี่สิบเลนนะลองมานับดูนะครับแหกตาดูเมืองไทยสักบ้างบอยครับคนไทยเขาไม่เคยอวดหรอกครับนั่นแหละครับเขมรก็โง่อยู่กับที่นะครับมาดูเมืองไทยนี่ก่อนนะครับบอยเห็นไหมครับนี่อยู่หน้าห้างนะครับบอยอือหือไอ้บอยบอกว่าบ้านมึงนี่เจริญครับว่าเจริญจริงๆนะครับบ้านมึงที่คลิปนั้นวิดีโอนั้นน่ะมึงบอกว่าเจริญจริงนะครับยังเท่าเทียบพัทยาไม่ได้เลยครับพัทยานะครับบอยครับวันหนึ่งนะครับ โอ้โหเงินเขาจ่ายนะครับเที่ยวนะครับเป็นล้านนะครับบอยแค่พัทยาอย่างเดียวนะครับเป็นล้านล้านนะครับ โอ้โหบ้านมึงจะเอาอะไรมาเทียบครับตอนนี้นะครับบอยนักท่องเที่ยวก็ไม่มีแล้วนะครับเขาต้องเอาโลกความจริงมาพูดนะครับเอาวันใหม่ๆนะครับเขาไม่ต้องเอาคลิปเก่าๆสองสามปีก่อนมาพูดนะครับบอยครับเดี๋ยวมึงเอาคลิปใครมาลงก็ไม่รู้นะครับบอยเดี๋ยวเขาเอาคลิปที่ไหนมาตัดต่อใช่ก็ไม่รู้นะครับผมคิดว่าอยู่ที่จีนด้วยนะครับบางครั้งนะครับนั่นแหละครับคอมเมนต์ตัวจริงโอ้โหบอยเห็นไหมครับ นี่คืออยู่ในห้างอะครับ เห็นไหมครับ อยู่ในเมืองไทยนะครับบอย หน้าห้างนะครับ เขาเอาจอทีวีขนาดใหญ่อะใหญ่กว่าบ้านของมึงอยู่แล้วอะบอยครับ เห็นไหมครับ คนไทยเขามาติดใส่ ให้คนทั้งโลกเขาเห็นคนทั้งโลกเขาดูนะครับ คนไทยเขามันเหลือนะครับ จอทีวีนะครับ นี่เลยนะครับ เจริญมากเจริญจริงๆนะครับ ขนาดผมเป็นคนลาวเห็นแล้วยังอึ้งนะครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ โอ้โห นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนไทยไม่อวดฉลาดนะครับ นี่แหละครับเขมรก็โง่อยู่กับที่นะครับ มาดูนี่ก่อนนะครับบอยเขมรครับ โอ้นี่ครับเห็นไหมสะพานลอยนะครับเดินไปใส่ขึ้นรถไฟไล่เลยอะครับบอยเคยเห็นไหมครับ สะพานลอยก็มีสะพานรถไฟฟ้าก็มีหรือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ หรือว่าทางรถบนดินก็มีนะครับ มากกว่าซาวเลนนะยี่สิบเลนนะครับรถบรรทุกวิ่งเยอะแยะมากมายนะครับ บ้านมึงมาอวดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาคลิปเก่าๆนะครับ เป็นสิบปีนะครับ เป็นห้าปีสองปีนะครับ มาอวดคนไทยนะครับ มึงต้องเอาวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ มาเที่ยวนะครับ หรือว่าเอาคลิปนักท่องเที่ยวมาให้ดูหน่อยนะครับ ว่านักท่องเที่ยวเป็นร้อยเป็นพันนะครับ มึงต้องดูด้วยนะครับว่าตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ที่เขาล่าสแกมเมอร์นะครับบอยบ้านยังมีนักท่องเที่ยวเข้าถึงหอดร้อยคนหรือเปล่าเข้าที่บ้านมึงนะครับ มึงไม่ดูแหกตาดูเมืองไทยเลยเหรอครับบอย อยู่ที่เมืองไทยนะครับ อยู่ที่สนามบินนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขานั่งเครื่องลงมาเที่ยวไทยนะครับบอย แล้วก็แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ มันมีแต่นักท่องเที่ยวอะครับ มันมีแต่รายได้ให้คนประเทศนะครับบอย ไม่ใช่ว่าเอาประเทศที่เจริญนะครับ แล้วก็มาอวดมาอ้างอย่างนั้นนะครับ มึงต้องดูด้วยนะครับก่อนที่เจริญนะครับ ตอนนี้นะครับบ้านยังมีนักท่องเที่ยวไหมทำรายได้ให้ประชาชนหรือเปล่าทำรายได้ให้ ประเทศไหมนะครับ บ้านยังมีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าเครื่องบินบ้านมึงอ่ะสร้างขึ้นแล้วก็ร้างแล้วนะครับบอย โอ้โห น่าจะร้างแล้วนะครับ ทุกคน เพราะว่านักท่องเที่ยวนะครับ มันก็ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวที่เดินทางแต่ละพื้นที่เข้ามาในเมืองในประเทศนะครับครับไม่มีเข้ามาก็คือเจ๊งนะครับบอย มึงต้องเอาลูกความจริงมาอ้างนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่เมืองไทยรถนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีแต่คนไทยนะครับ แล้วก็นักต่างชาตินะครับ หรือว่า นักท่องเที่ยวนะครับ เขาจะชอบมาแบบว่าช้อปปิ้งอินดี้อยู่ในห้างอะครับหรือว่ามาช้อปปิ้งนะครับ กินอาหารกันนะครับ เดี๋ยวมันก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ อาหารการกินนะครับบอย แล้วอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ของแบรนด์เนมอะครับ อยู่ในห้างนะครับบอย เต็มเกลื่อนไปหมดเลยนะครับ ไอ้บอยเคยมานั่งรถไฟอยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่า มันไม่ได้แพงนะครับบอย อันนี้แหละครับ ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับบอยครับ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่ามากกว่า ยี่สิบ เลนนะครับ ลองมาแหกตาดูเมืองไทยสักบ้างนะครับบอย เห็นไหมครับ ทางรถไปเข้าบ้านเขานะครับ ยังสามเลนสี่เลนนะครับ ทางรถใหญ่มากแล้วรถบรรทุกก็เยอะ รถยนต์สวยๆงามๆก็เต็มบ้านเต็มเรือนหมดเลย บ้านไอ้บอยมีแบบนี้ไหมครับ คันว่ามีแบบนี้ก็เอามาอวดมาโชว์คนไทยไล่เลยนะครับ แล้วคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับบอย ดูแบบไร้สาระจริง ๆ นะครับ มึงไม่ต้องเอามาเล่าเรื่องให้คนไทยฟังนะครับ อะไรครับเนี่ยบอยครับ โอ้โหผมคิดว่าอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเขามาเทียบกับคนลาวอ้าจริงก็บอกว่าเจริญกว่านะครับ ใช่ครับมันก็เจริญกว่าจริง แต่ว่าการพัฒนาหรือว่า เขาทำนะครับ มันแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับบอยครับ ผมก็ยอมรับนะบ้านมึงเนี่ยดูแบบเจริญจริงนะครับ แต่ว่ามันก็แตกต่างกันไปนะครับกับสำหรับบ้านผมนะครับ แต่ดูเมืองไทยแล้วบ้านมึงเทียบไม่เท่าหรอกครับ มึงบอกว่าแล้วคนไทยต้องมาดูงานนะครับเขาผ่านไปสิบปีนะ เออ กูจะนั่งรอดูนั่งหน้ามึงเนี่ยครับบอยครับ ว่าสิบปีที่ผ่านไปนี่ครับ ว่ามันจะมีเกิดขึ้นหรือเปล่าครับไม่มีเกิดขึ้นนี่แหละครับ มึงนี่โลนกูเล่นงานนะครับบอยครับ ดูนี่ก่อนนะครับ ไม่ถึงว่าสิบปียี่สิบปีหรอกครับ บ้านมึงเจ๊งแน่นอนครับสแกมเมอร์ไม่มีรายได้ให้คุณวุนเซนพ่อมึงนั่นแหละครับบอย เดี๋ยวนี่แหละครับเขาเรียกว่าทำยังไงดีครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไม่มีได้รายได้ให้ประเทศ แล้วบ้านมึงก็ไม่มีโรงจักรโรงงานอีกนะครับ มึงอย่าลืมนะครับ ส่งออกจากประเทศนะครับ มีอะไรบ้างครับข้าวสารปลาแห้งหรอครับ มันไม่มี มันมีแต่ของไทยนะครับอาข้าวสารอาหารปลาแห้งนะครับ มันมีแต่ของไทยเท่านั้นนะครับ ที่คนไทยเขาทำได้เขาส่งออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันมีแต่ความเจริญนะครับ รุ่งเรืองนะครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ นักท่องเที่ยวก็เป็นร้อยเป็นพันนะครับ ที่มาเยือนอยู่ที่เมืองไทยที่มาชมดูความงามวิถีพิถันเมืองไทยนะครับ อยู่เมืองไทยนะครับบอยมันมีวัฒนธรรมนะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับ ต้องมาเลินมาเที่ยวมาดูให้ได้นะครับยองคนบ้านนอกนะครับ เขามาเที่ยวไทยนะครับบอยเขามาไม่ได้แบบปันสองบันเขาก็กลับนะครับ เขามาอยู่เป็นเดือนนะครับบอยครับนะครับบอยให้เข้าใจด้วยนะครับ เขามาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เขามาอยู่แบบนานๆนะครับ เขาเอาเงินดอลลาร์นะครับ มาเที่ยวมาแตกเป็นเงินไทยแล้วก็มาเที่ยวไทยนะครับ ไม่จงบ้านของมึงหรอกนะครับบอยว่าเอาเงินดอลลาร์มาใช้ประจำเงินเรียวนะครับ บ้านอะไรครับเนี่ยโอ้โหบอยครับ มึงเอาอะไรมาเล่ากันครับ เนี่ยไอ้คนไทยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูความเจริญก่อนไทยแค่ตรงนี้แหละครับ มันเจริญกว่าเมืองเมืองเขมรอยู่แล้วอะครับ มาดูเมืองไทยนะครับ แหกตาดูกว้างๆครับ แล้วกินนมให้ฉลาดด้วยนะครับบอย ไม่ต้องโง่อยู่กับที่นะครับ แล้วมึงกินอะไรครับ มึงกินปลาให้ฉลาดเอา มันไม่ฉลาดนะครับ แล้วมึงต้องมีศึกษาให้เยอะๆเลยนะครับ มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็มีแรงงานนะครับ เยอะแยะมากมายที่มาทำงานหาเงินให้เขานะครับ เดี๋ยวคนไทยเขามีการศึกษาสูงเขาฉลาดนะครับบอย เขาไปอยู่ที่โรงงานใหญ่ๆนะครับ เขาไปทำงานเดือนละเป็นแสนนะครับบอย นี่แหละนะครับเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเมืองไทย